ดีครับผม มากินข้าวเช้าด้วยกันครับ เช้านี้เราก็ได้ ปิ้งหมู สองสามตอน กับข้าวสวย ข้าวสวยแบบเยอะ กลัวไม่อิ่ม อืม แดดก็ดีดี ตอนนี้อยู่ที่ร้านครับ ร้านตังแบตเตอรี่จำหน่ายแบตเตอรี่ แบตเตอรี่รถยนต์ รถเก๋งรถกระบะ กินข้าวเสร็จก็ ทำการทำงานครับ หมูนี่อร่อยมากนะ นะครับกินข้าวด้วยกัน